อุ้ย
กินลูก
พอแล้ว ไก่ที่แซ่
องค์พระเจ้า
หมูวิ่งตามเหมือนเดิม ตกใจ
ไม่มีไม้กันสั่น
ไม่
มาที่สถูปพระเจ้าตากสิน มากราบไหว้สถูปเอาไก่มาแก้บน
เมื่อมาไหว้กับพ่อเร็ว
ตรงนู้นเป็นน้ำนะ ไก่อันนี้เข้ามาแก้บน
เอามา
องค์พระเจ้าตากสิน
มาจี
นี่เข้ามาแก้บน
ได้ ได้
ไก่หน้า
ได้
ช้าง ไก่แม่น้อย
มาน้องเมยมา นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว มา
นี่เดี๋ยวจะตกท่อแล้ว
น้องเมยเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มา
โอ้
ตัวนี้เอาน้องเมยถือ
อ่ะน้องเมยถือ
ถือเอา
จะได้
ยังอยู่เลย
เออดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ยังมี
ปึ๊บ กินให้หมด
อุ้ย
กินลูก
พอแล้ว เอา
เอาน้องเมยให้นี่ เอามายื่นให้มันยื่นให้มัน เอายื่นเลยเดี๋ยวมันดูด
มายื่นมา
เอ้าทำไมไม่ให้หนูมัน
เอา
อ่ะน้องเมยจับดิ
ถือดิ